รักเธอนะ และจะรักตลอดไปด้วย
รักเธอนะ และจะรักตลอดไป ฉันสัญญาจากนี้จนวันตาย
ผ่าเรียบร้อยแล้ว ใครจะเอาจอมคะ จอมณเมืองนนท์นะคะ ท่านผู้ชม แต่จอมนี้นะคะ มีเขี้ยวมีหน่อติดนะคะ เนี่ยหนึ่งหน่อนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ ท่านผู้ชมดูค่ะ หัวใหญ่แล้วนะคะ เนี่ย เราจิกเอาแค่สองชิ้นเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อินบ็อกซ์มาได้เลยนะคะ พร้อมส่งนะคะ ส่งวันพุธนะคะ ท่านผู้ชม ท่านใดสนใจนะคะ อินบ็อกซ์มาได้เลยค่ะ ราคานี้ไม่แรงนะคะ ขาย 1,560 บาทรวมส่งนะคะ ท่านผู้ชม